สวัสดีค่ะพบกับรายการหน้าที่พลเมืองพบกับสถานการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะใกล้หรือไกลตัวแต่ในฐานะพลเมืองไทยก็ต้องติดตามตรวจสอบและมีส่วนร่วมเพื่อให้ประชาธิปไตยไทยสมบูรณ์ขึ้นค่ะ นับจากนี้ไปคงไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมคะว่าสายตาแทบทุกคู่ต่างก็จ้องมองอากัปกิริยาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตั้งคำถามค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วจะเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมือนหรือจะต่างกับพี่ชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ ต้องออกหมายจับอยู่ต่อสู้คดีในชั้นศาลแน่นอนมีทั้งบริบทที่ขู่และตีกันไว้ก่อนหากแต่ว่าวินาทีนี้คงต้องรอฟังความชัดเจนจากอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นล่ะค่ะ แม้เบื้องต้นทีมทนายความจะระบุค่ะว่าลูกความพร้อมจะต่อสู้คดีและจะไปตามศาลหมายเรียกพิจารณาคดีครั้งแรก 19 พฤษภาคมนี้แต่ก็การันตีไม่ได้ค่ะเพราะกระแสข่าวมีหลายทิศหลายทางเหลือเกินโดยเฉพาะข่าวที่จะลบบุคคลในตระกูลชินวัตรออกจากถนนการเมืองแล้วกลายเป็นประเด็นให้ต้องวิเคราะห์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ กระเป๋าเดินทางกว่า 10 ใบที่เคยทำให้คนหลายๆคนตกอกตกใจและวิพากษ์วิจารณ์ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับอนุญาตจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้เดินทางออกนอกประเทศไปทัวร์ยุโรปและอเมริกาได้ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2557 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม ปี 2557 อาจเป็นที่มาของการตัดสินใจที่จะหลบหนีคดีไปต่างประเทศแต่ท้ายที่สุดก็เดินทางกลับตามกำหนดการและยืนหยัดต่อสู้คดีทางการเมืองด้วยโทษตัดสิทธิ์ 5 ปีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ระงับยับยั้งเป็นเหตุให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ลงมติชี้ขาดไป 190 ต่อ 18 เสียงเห็นควรถอดถอนตามคำร้องของปปช.เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา และสืบเนื่องด้วยข้อกล่าวหาเดียวกันนี้ปปช.ได้ส่งสำนวนคดีให้อัยการสูงสุดยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาเพื่อดำเนินคดีอาญาด้วยโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า 10 ปี และเมื่อช่วงสายของวันที่ 19 มีนาคม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ประทับรับฟ้องที่จะพิจารณาคดีนี้แล้วพร้อมออกหมายเรียกเข้าสู่กระบวนการพิจารณาครั้งแรกวันที่ 19 พฤษภาคม โดยมีนายวีรพลตั้งสุวรรณรองประธานศาลฎีกาเป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนและมีองค์คณะผู้พิพากษาคดีรวม 9 คนอันเป็นไปตามวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญปี 2542 บัญญัติไว้ ฝ่ายโจทก์แถลงยืนยันพยานหลักฐานในการต่อสู้คดีด้วยความมั่นใจแล้วและเตรียมยื่นบัญชีพยานในวันพิจารณาคดีครั้งแรกโดยเป็นพยานบุคคล 13 ปากประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รัฐและเจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และยังมีพยานเอกสารพยานวัตถุและแผ่นซีดีเพื่อให้ข้อเท็จจริงส่วนใหญ่รับฟังได้เป็นที่ยุติว่าจำเลยทำผิดตามคำฟ้องและเพื่อยืนยันว่าการได้มาซึ่งเอกสารราชการต่างๆรวมทั้งข้อกฎหมายจำเลยกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายจริง ฝ่ายจำเลยนางสาวยิ่งลักษณ์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยตอนหนึ่งระบุว่าขอตั้งข้อสังเกตต่อเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะหลักนิติธรรมที่พึงต้องปฏิบัติต่อบุคคลที่ถูกกล่าวหาเพื่ออำนวยความยุติธรรมนั้นได้ขาดหายไปแต่เมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาความก็มั่นใจในความบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่จะนำมาพิสูจน์ความจริงต่อศาลได้โดยหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมและจะมีสิทธิที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงด้วยความถูกต้องโปร่งใสที่ปราศจากอคติใดๆ ในขณะเดียวกันทีมทนายความก็ย้ำว่าลูกความพร้อมที่จะเดินทางไปศาลตามหมายเรียกพิจารณาคดีครั้งแรกส่วนจะขอเบิกความพยานและอ้างอิงพยานหลักฐานใดบ้างนั้นทีมทนายความและนางสาวยิ่งลักษณ์มีกำหนดการที่จะประชุมพิจารณาร่วมกันในต้นเดือนพฤษภาคม และด้วยบริบทที่เกี่ยวข้องกับจำเลยก็มีรายงานข่าวออกมาจากคนใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าพี่ชายหรือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ต่อสายโทรศัพท์มาให้กำลังใจน้องสาวว่าอย่าท้อถอยในการต่อสู้คดีรวมถึงการกล่าวถึงกระแสทางการเมืองที่ว่าด้วยข่าวการลบบุคคลในตระกูลชินวัตรออกจากถนนการเมืองด้วย ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องเลือกเส้นทางชีวิตที่ไม่ต่างกับพี่ชายคือการหลบหนีคดีไปต่างประเทศและเมื่อผนวกกับความคืบหน้าที่กระทรวงการคลังเตรียมยื่นฟ้องคดีแพ่งด้วยฐานความผิดเดียวกันนี้เพื่อเรียกความเสียหายคืนรัฐ 600,000 ล้านบาทยิ่งทำให้กระแสการหลบหนีคดีไปต่างประเทศถูกวิเคราะห์ถึงแนวโน้มความเป็นไปได้สูง แน่นอนค่ะว่าตลอดสัปดาห์นี้ยังต้องติดตามความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและเกาะติดท่าทีของหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะจากวันนี้ถึงวันที่ศาลนัดพิจารณาคดีครั้งแรกวันที่ 19 พฤษภาคมนั้นก็เกือบ 1 เดือนเต็มค่ะอะไรก็เปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นได้ยิ่งต้องนับถอยหลังครบรอบ 1 ปีวันรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 รัฐบาลหรือคสช.ก็ต้องมีผลงานที่เด่นชัดและน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุที่ยึดอำนาจมาด้วย ปัญหาคนตกเรือแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายหรือลุกล้ำน่านน้ำกันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะหากเรือประมงและชาวประมงไทยเรียนรู้และเข้าใจกฎหมายและวางกรอบปฏิบัติงานในวิชาชีพของตัวเองภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้อย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สำคัญประเทศไทยจะไม่ถูกจัดอันดับอยู่ในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกาช่วงท้องถิ่นควรรู้วันนี้จะไปติดตามเรือประมงต้นแบบที่รัฐบาลชูโครงการนี้เพื่อส่งเสริมการทำประมงตามหลักกฎหมายสากลติดตามกับคุณญาณี ไหว้ครูค่ะ
เรือประมงซับดาวขนาด 200 ตันกรอส เป็นเรือประมงของบริษัทเอกชน ในตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยภาครัฐยกให้เรือลำนี้เป็นเรือประมงต้นแบบของการทำประมง ซึ่งเรือซับดาวได้จัดระเบียบและระบบของเรือเป็นอย่างดี ตั้งแต่การคุ้มครองแรงงานประมง ไปจนถึงการบริหารจัดการลูกจ้างบนเรือ ได้อยู่ดีมีสุข ซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวงแรงงาน และตามหลักสากล และด้วยต้นทุนการสร้างเรือที่มีมูลค่าสูงถึง 25 ล้านบาท จึงมีความพร้อมในสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งเครื่องปรับเปลี่ยนน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด ห้องพยาบาล ห้องสุขา และห้องครัว แล้วยังมีห้องนอนพร้อมเครื่องปรับอากาศ ที่จะช่วยให้ลูกเรือได้นอนพักผ่อนอย่างสะดวกสบาย ไม่ก่อเกิดเชื้อโรค ให้เจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะโรคผิวหนังหรือฝี ด้วยเหตุที่เกิดจากสภาพอากาศร้อนอบอ้าว และนอนกดทับ
คือเขาอาบน้ำเสร็จแล้วเขามานอนแอร์เนี่ยหนึ่งเขาก็เนื้อตัวสะอาดไม่เป็นโรคไม่เป็นฝี ทำให้เขานอนสบายตื่นมาเขาก็ทำงานให้เราได้เต็มที่
ลูกเรือประจำเรือประมงเช็คสภาพความพร้อมของเรือ ทั้งระบบการเดินเรือและระบบ VMS สำหรับเตรียมออกเดินทางไปทำการประมง ที่น่านน้ำในประเทศปาปัวนิวกินี เจ้าของบริษัทเรือประมงลำนี้ได้สัมปทานจากรัฐบาลปาปัวนิวกินี และมีลูกเรือประมงกว่า 20 ชีวิต ร่วมเดินทางครั้งนี้ ซึ่งล้วนเป็นแรงงานไทยที่ถูกกฎหมายทั้งสิ้น หลังจากภาครัฐจัดระเบียบแรงงานไทยอย่างเคร่งครัดเมื่อปีที่ผ่านมา หนึ่งในลูกเรือที่ร่วมเดินทางอย่างนายพิชิตชัยแช่มช้อยคนนี้ แม้จะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการออกเรือครั้งแรกในชีวิต แต่ก็มั่นใจว่าจะทำหน้าที่ลูกเรือประมงได้เป็นอย่างดี เพราะทั้งปู่และพ่อได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังอย่างรอบด้านแล้ว และการออกเรือครั้งนี้ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายทุกประการ โดยนายจ้างได้จัดการทำหนังสือคนประจำเรือเพื่อแสดงตนให้
เราก็ต้องเอาบัตรประชาชนมายื่นให้ หัวหน้างานแบบว่านายเราอย่างนั้นนายจ้างครับแล้วเราก็ต้องไปทำที่กรมเจ้าท่าเพื่อเราเป็นแรงงานไทยที่ถูกกฎหมายครับ
นายอำนวยสุมมาศลูกเรือประมงอีกคนหนึ่งเล่าถึงเหตุผลที่ต้องออกเดินทางไปทำการประมงที่ปาปัวนิวกินีเป็นรอบที่2ว่าไม่เพียงเพราะต้องการรายได้เลี้ยงดูคนในครอบครัวเท่านั้นแต่ยังหมายถึงเหตุผลเรื่องสวัสดิการดูแลแรงงานและความชอบธรรมที่ได้รับจากนายจ้างและรายได้ที่ได้รับจากการออกเรือครั้งนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 9,000 บาทต่อเดือน
ก็มีเพื่อนมาอยู่แถวนี้ก็แบบมาคุยมาบอกให้ฟังว่าแบบนี้แบบนี้นะดีไม่ดีเงี้ยแล้วก็หาที่ว่าบริษัทที่ว่าดีๆที่ว่าไว้ใจได้นอกนี้ก็มาออกกับเขา
เวลาที่อย่างที่ผ่านมาเวลาอยู่บนเรืออะไรเงี้ยมันจะมีเกิดอุบัติเหตุอะไรบนเรือไหมแล้วการดูแลตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ความปลอดภัยเขาสูงไม่ค่อยจะเกิดเหตุหรอกต้องนิดๆหน่อยแค่ว่าไม่มากมายแค่ ไม่ถึงกับบาดเจ็บอะไรนะถึงก็แค่ กินยานิดหน่อยก็พอเงี้ยไม่ถึงกับบาดเจ็บมากเพราะว่าความปลอดภัยเหลือก็มีครบทุกอย่าง
การทำประมงครั้งนี้จะใช้เวลาเดินเรือประมาณ 20 วัน จากอ่าวไทย ผ่านมาเลเซีย อินโดนีเซีย เข้าสู่น่านน้ำประเทศปาปัวนิวกินี ที่อยู่ทิศเหนือของออสเตรเลีย และลูกเรือประมงลำนี้จะทำประมงที่น่านน้ำของปาปัวนิวกินีนาน 2 ปี หลังจากนั้นก็จะสลับสับเปลี่ยนลูกเรือตามความยินยอมสมัครใจ โดยที่เรือจะอยู่ที่ปาปัวนิวกินีต่อเนื่องนาน 5-6 ปีเพื่อทำการประมง IUU เป็นข้อกำหนดของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับการทำประมงในกระบวนการที่ถูกต้อง เพื่อป้องกัน ต่อต้าน และขจัดการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ขาดการรายงาน ภาพโดยรวมหมายถึงการทำประมงที่ผิดกฎหมายในประเด็นต่างๆ รวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์ ทั้งนี้ประเทศไทยถูกจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่ม Tier 3 ซึ่งเป็นกลุ่มล่างสุดที่มีสถานการณ์ค้ามนุษย์รุนแรงที่สุด โดยไทยอยู่ในระนาบเดียวกันกับประเทศซีเรีย เกาหลีเหนือ ซิมบับเว สาธารณรัฐแอฟริกากลาง อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากไม่มีการพัฒนาเรื่องการดูแลแรงงาน และไม่ได้ปกป้องแรงงานจากการถูกกระทำ
ระบบ VMS และสัญญาจ้างที่ถูกต้องตามกฎกระทรวงแรงงาน รวมถึงในอดีตที่ผ่านมากับการจัดระเบียบแรงงานของไทย ซึ่งรัฐบาลก็คาดหวังไว้ว่าการจัดระเบียบนี้จะทำให้ไทยหลุดพ้นจาก Tier 3ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะเจ้าของกิจการเรือประมงส่วนใหญ่ประสบปัญหาเพราะไม่สามารถขายปลาให้กับห้องเย็นที่ส่งขายต่อไปยังสหรัฐอเมริกาและยุโรปได้ค่ะ
เจ้าของเรือประมงเอกชนระบุถึงวัตถุประสงค์การติดตั้ง VMS หรือระบบติดตาม เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่รัฐจากศูนย์การควบคุม ทราบเส้นทางการเดินเรือ ซึ่งหมายถึงการแสดงพิกัดการทำประมงในน่านน้ำที่ได้รับอนุญาต พร้อมทั้งแสดงเอกสารการได้รับสัมปทานการทำประมงจากรัฐบาลปาปัวนิวกินี และเอกสารสัญญาจ้างงานตามกฎของกระทรวงแรงงาน รวมทั้งกล่าวถึงผลกระทบในการทำธุรกิจการประมง ที่ไทยตกอันดับอยู่ใน tier 3 หรือประเทศที่ดำเนินการไม่สอดคล้องกับมาตรฐานขั้นต่ำตามกฎหมาย ด้านการค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกา
คือเมื่อเราไปทำประมงแล้วเอาปลากลับมา ขาย ตอนนี้ก็ประสบปัญหาที่ว่า ทางห้องเย็นเขาไม่รับซื้อปลาเพราะเขาส่งออกยุโรปไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเรือที่ถูกต้อง ผมก็มีสัญญาจ้างงาน แล้วก็มี ใบสัมปทานเพื่อจะไปยืนยันให้เขาว่าเรือประมงของเราถูกต้อง
เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานายแพทริก เมอร์ฟี่ อุปทูตสหรัฐอเมริกา ได้เข้าพบพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โดยที่ปรึกษารัฐมนตรีเปิดเผยถึงข้อสรุปในการหารือของทั้งสองฝ่าย ในการติดตามสถานการณ์มิติด้านแรงงาน ทั้งการต่อต้านการค้ามนุษย์ โดยเพิ่มการติดต่อประสานงานแบบ 24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน ส่วนประเด็นที่ประเทศไทยอยู่ในกลุ่ม tier 3 ส่งผลต่อการส่งออกสินค้าประมงของไทย ซึ่งกระทบต่อเศรษฐกิจในประเทศ ทางกระทรวงแรงงานจึงสนับสนุนโครงการเรือประมงต้นแบบ
ท่านอุปทูตสหรัฐ ได้ทราบเพิ่งทราบ ว่าประเทศไทยเรามีเรือต้นแบบของการประมงที่ดี ซึ่งสอดรับสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและคสช.และกระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เน้นไปที่กิจการประมงที่ดี ดังนั้นเรือต้นแบบที่เรามีแล้วเนี่ยในประเทศไทย คือมีทั้งห้องแอร์ห้องนอนติดแอร์ห้องน้ำห้องพยาบาลบุรุษพยาบาลประจำเรือ มีการติดตั้ง VMS ที่คอยเกาะติดนะติดตามตำแหน่งของเรือเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของ การต่อต้านขบวนการค้ามนุษย์เนี่ย ท่านรัฐมนตรีมีชุดเฉพาะกิจ สามารถที่จะลงตรวจ ทั้งในทางลับทางเปิดเผย ไปยังสถานประกอบการ เจาะกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ ท่านมีชุดเฉพาะกิจของท่าน การติดตามพฤติกรรม ที่ไม่พึงประสงค์ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับขบวนการค้ามนุษย์ ของเจ้าหน้าที่รัฐ
นอกจากนี้ยังเร่งรัดการลงทะเบียนแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมายกว่า 1,600,000 คน ให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ และในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป จะเริ่มเข้าสู่การประเมินสถานการณ์การต่อต้านการค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ซึ่งรัฐบาลคาดหวังว่าการดำเนินการปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ในทุกรูปแบบของไทย จะส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์เชิงบวกต่อปัญหาการค้ามนุษย์ และเกิดการปรับเปลี่ยนสถานะการจัดอันดับการต่อต้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทย ที่จะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจการส่งออกของไทยในอนาคต
ปีนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะติดตามประเมินสถานการณ์การค้ามนุษย์ครั้งใหม่อีกครั้งในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะซึ่งรัฐบาลก็คาดหวังว่าไทยจะหลุดพ้นจากการถูกจัดอันดับและไม่เพียงแค่นั้นแต่ก็พยายามที่จะสร้างสำนึกที่ดีสร้างแนวปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อเป็นบรรทัดฐานต่อทุกกรณีค่ะใช่แค่ชาวประมงคนเรือเท่านั้นนี่แหละค่ะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นเดียวกับกราฟฟิตี้ศิลปะการขีดเขียนบนผนังที่เคยถูกปฏิเสธจากสังคม แต่วันนี้ศิลปะแขนงนี้ไม่ใช่แค่จะเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมแต่กลับกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้วค่ะโดยเฉพาะการจัดตั้งเป็นกลุ่มศิลปินกราฟฟิตี้ที่ก้าวออกมาจากศิลปินริมถนนเป็นศิลปะเพื่อสาธารณประโยชน์ที่ได้ชื่อว่าเป็นการสื่อสารบ่งบอกวัฒนธรรมและสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเด็กและเยาวชนหรือแม้แต่ผู้คนที่ได้พบเห็นงานศิลปะรูปสัตว์นานาชนิดบนกำแพงสวนสัตว์ดุสิตคือกิจกรรมสร้างศิลป์สตรีทอาร์ตฝีมือของศิลปินกราฟฟิตี้ติดตามกับคุณภัทรา ชวนชมในช่วงพลเมืองไทยวันนี้ค่ะ
กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ได้ชื่อว่าศิลปินกราฟฟิตี้ ด้วยผลงานที่กำลังสร้างสรรค์ เป็นศิลปะภาพนกกรงหัวจุกบนกำแพงสวนสัตว์ดุสิต ซึ่งเป็นการนำงานกราฟฟิตี้มาช่วยปรับภูมิทัศน์ เนรมิตให้กำแพงเรียบๆ เต็มไปด้วยสีสันสวยงามของภาพสัตว์ป่านานาชนิด นอกจากจะสร้างความสวยงามให้สถานที่แล้ว ศิลปะสีสันสวยงามนี้ ยังเป็นการสร้างความดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสวนสัตว์ได้อีกทางหนึ่งด้วย กิจกรรมสรรศิลป์สตรีทอาร์ตบนกำแพงสวนสัตว์ดุสิตหรือพ่นสีบนกำแพงสวนสัตว์ดุสิต เกิดจากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวขององค์การสวนสัตว์ ที่มุ่งเน้นให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเป็นการปลูกฝังทัศนคติด้านการอนุรักษ์ ด้วยการใช้ศิลปะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย และจากเจตนารมณ์ที่ว่านี้ จึงเปิดกว้างให้ศิลปินกราฟฟิตี้ที่สนใจเข้ามาร่วมสร้างสรรค์ผลงานลงบนกำแพงสวนสัตว์ดุสิต
ต้องเกิดขึ้นมาคำว่าด้วยคำว่าศิลปะครับ เพราะศิลปะเนี่ยมันผมคิดว่ามีความสำคัญมากนะฮะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นบุคคลที่มาเที่ยว เยี่ยมชมองค์การสวนสัตว์เยอะที่สุด ก็เลยตรงนี้เนี่ยมาสัมผัสถึงศิลปะต่างๆ ตรงนี้อาจจะเป็นศิลปะสำหรับเด็กโตเด็กอะไรขึ้นมาหน่อย แต่เราก็เหมือนสร้าง เขาเรียกสร้างจินตนาการให้เขาว่าตรงนี้มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมนี้ อนุรักษ์เนี่ยมีส่วนอยู่แล้วครับ แต่เรื่องดึงดูดคนเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนคนก็คงจะมาให้ความสนใจกับกำแพงตรงนี้มากขึ้น
กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถือเป็นการนำงานกราฟฟิตี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ ซึ่งหนึ่งในศิลปินกราฟฟิตี้ที่มาร่วมการสร้างสรรค์งานศิลปะครั้งนี้ อย่างนายชยานนท์เปรมานนท์ก็บอกว่า ถือเป็นโอกาสดีที่ได้นำความรู้และความสามารถในด้านนี้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และนี่อาจเป็นการเปิดมุมมองให้ได้เห็นแง่ดีของงานกราฟฟิตี้ว่า สามารถช่วยในการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม และสร้างความดึงดูดใจให้ผู้พบเห็นได้ ไม่ต่างจากนายกฤษรอดปานที่บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาร่วมสร้างสรรค์ศิลปะครั้งนี้ จากการพ่นสีที่เป็นงานอดิเรก กลายเป็นการสร้างประโยชน์ต่อสาธารณะ
เป็นสิ่งดีครับคือ การทำงานกราฟฟิตี้ไม่จำเป็นต้องไปทำตามแบบว่า ริมถนนหรือว่า ตามตึกต่างๆคือเราเอา เทคนิคการทำงานจากตะวันตกอะครับมาปรับการทำงานใช้ใน บ้านเราในเมืองไทยนะทำเช่นพวก ทำประโยชน์กับพวกหน่วยงานต่างๆทำเป็นวิทยากรให้กับ นักเรียนนักศึกษาต่างๆได้ครับเพื่อมาใช้เทคนิคเนี่ยปรับกับการทำงานศิลปะ นะครับให้มีรูปแบบที่แปลกใหม่มากขึ้นนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือแบบว่าจะทำให้คนแบบว่า รู้จักกราฟฟิตี้ในด้านบวกในด้านที่ดีขึ้นจากโครงการนี้ก็ได้ครับ
ก็รู้สึกสนุกดีครับ เพราะปกติมันเป็นงานอดิเรกของพวกผมกันอยู่แล้วที่ชอบทำพ่นสเปรย์อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอวันหนึ่งที่ได้ทำบ่อยๆ แล้วก็ มีเป็นอาชีพได้ด้วยได้รายได้ด้วย แล้วตอนนี้ได้มาช่วยสังคมสร้างสีสันให้สังคมก็โอเคครับผม
และแม้กิจกรรมในวันนี้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆที่เกิดขึ้นกับกลุ่มบุคคลที่ไม่มากนัก แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นแง่มุมดีๆที่เกิดขึ้นในสังคม ทำให้ได้เห็นภาพของกลุ่มคนที่เสียสละเวลาส่วนตัว และนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และภาพสัตว์นานาชนิดที่กลุ่มศิลปินกราฟฟิตี้ร่วมกันพ่นสีและสร้างสรรค์ออกมานี้ อาจเป็นอีกมุมหนึ่งที่ช่วยสร้างการเรียนรู้และสร้างทัศนคติในการอนุรักษ์สัตว์ป่า และอาจเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวสวนสัตว์กันมากขึ้น ด้วยจุดดึงดูดใจของภาพสัตว์สีสันสวยงาม ซึ่งศิลปินกราฟฟิตี้ก็บอกว่า นี่แหละที่ทำให้พวกเขาภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำ
รู้สึกดีกับตรงนี้มากเพราะว่าคือพอผู้ใหญ่เปิดโอกาสมาผมก็เหมือนว่า พอมาช่วยสังคมแล้วทำให้สังคมเข้าใจ เรื่องกราฟฟิตี้มากขึ้นว่ามันช่วยสร้างความสวยงามให้แก่สังคมได้ก็โอเคครับ
ก็สนุกดีอะค่ะ แล้วก็เรา ถ้าเป็นพวกกราฟฟิตีนะ บุคคลภายนอกอะเขาจะมองว่าเลอะเทอะ แต่ของเราพ่นอะเพื่อให้คนอื่นเขาดูว่าเออแบบไม่อยากให้เขามองภาพลบอะค่ะว่าบางสิ่งบางอย่างกราฟฟิตีมันก็ไม่ได้อยู่แบบที่รกหรือไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันแล้วแต่คนมองอะ ว่าเขาจะมองในแง่ลบหรือแง่บวก แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ภาพพจน์ของเราอะมองให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรามองรู้สึกว่าเออ มันดูเป็นสีสันนะแบบเหมือนกับว่าเราก็เหมือน เวลาคนทำศิลปะอะค่ะคือสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากให้คนภายนอกมองว่ามองรู้เรื่องถ้ามองรู้เรื่องก็คือตอบโจทย์เราแล้วอะค่ะ
คำว่ากราฟฟิตี้เป็นที่ทราบกันว่าหมายถึงภาพวาดที่เกิดจากการขีดเขียน หรือการขูดขีดไปบนผนังเพื่อการสื่อสาร บ่งบอกถึงวัฒนธรรม หรือการสร้างสรรค์ศิลปะ แต่ก็มีเสียงสะท้อนเช่นกันว่า กราฟฟิตี้เป็นงานแขนงหนึ่งอันเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมของสังคม และปราศจากรสนิยม แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ได้พิสูจน์แล้วว่า กราฟฟิตี้เป็นอีกศิลปะหนึ่งที่ผู้คนยอมรับ และนำมาซึ่งความนิยมที่มากขึ้นในปัจจุบัน และวันนี้กลุ่มศิลปินกราฟฟิตี้ใช่แค่กลุ่มบุคคลที่เป็นคนไทยเท่านั้น แต่กลุ่มศิลปินกราฟฟิตี้คือพลเมืองไทย ที่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี ไม่กระทบกับสิทธิ์ของผู้อื่น ในทางตรงกันข้าม กลับใช้ความรู้ความสามารถมาสร้างสรรค์งานศิลปะที่เป็นประโยชน์สาธารณะ ซึ่งก่อเกิดประโยชน์กับบุคคล สถานที่ และสังคม ศิลปินกราฟฟิตี้กลุ่มนี้จึงได้ชื่อว่ากลุ่มตัวอย่างที่น่าชื่นชมให้เป็นพลเมืองไทย
หน้าที่พลเมืองนั้นคือสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ในหน้าที่ของตัวเองและพึงปฏิบัติโดยไม่ให้กระทบต่อผู้อื่นค่ะ กลับมาชมรายการหน้าที่พลเมืองกันทุกวันจันทร์เวลา 13 นาฬิกาค่ะ และคุณผู้ชมที่มีข้อชี้แนะ หรือจะติชมรายการ รวมถึงต้องการชมรายการย้อนหลัง สามารถเปิดชมได้ตามเว็บไซต์ และส่งข้อมูลกลับมาได้ตามที่อยู่ซึ่งขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะช่วงนี้ปิดท้ายรายการกับบทกลอนที่ว่าด้วยเรื่องค่านิยม 12 ประการของไทยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเสาวลักษณ์ วัฒนศิลป์และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าฉันเป็นผู้วิเศษ ฉันอยากให้ประเทศไทยเป็นสังคมของการเรียนรู้ ผู้คนชอบอ่านหนังสือมากขึ้น มีหนังสือวางไว้ให้เด็กอ่านได้ อยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนช่วยกันปลูกฝัง